สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องทุกๆ ท่านครับ ครับ มื้อนี้ช่วงเช้าของวันที่ 2 ครับ ก่อนรัฐบาลประกาศผลครับ ช่วงบ่ายๆ ครับ ทางช่องเฮามีแนวทางตัวเลขครับ ชุดหวยซอง 50,000 ครับ มาฝากต้อน FC ทางช่องนะครับ งวดที่แล้ว FC นะครับ หวยซอง 50,000 กับเข้าเด้อครับ FC 71 ตรงๆ นะครับ มาแบบด่วนๆ กันเลยนะครับ แบบสายฟ้าแลบนะครับ FC เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ FC อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ FC สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ มื้อนี้เช้าวันที่ 2 มื้อวานนี้นะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ แนวทางรัฐบาลย้ายครับลงมาออกวันที่ 2 พฤษภาคมครับ ก็คือมื้อนี้ช่วงบ่ายๆ FC สิมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับ มาเบิ่งกัน หวยซอง 50,000 เช้าวันหวยออกครับ ว่าเพิ่นสิเน้นย้ำให้เป็นตัวใดนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณครับ FC ทุกท่านนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ขอกำลังแรงใจคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ไปแบบด่วนๆ กันนะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งหวยซอง 50,000 นะครับ และคลิปต่องวดเฮาได้ปล่อยไปแล้วครับ เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้ แล้วก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับ คลิปต่องวด FC เบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้ แล้วก็มื้อนี้นะครับ ว่าเพิ่นสิเน้นย้ำให้เป็นตัวใด เดี๋ยวทางช่องเฮานะครับ สิเปรียบเทียบนะครับ คลิปต่องวดกับคลิปสรุปนะครับ ให้ FC เบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อม ว่าสิแตกต่างกันบ่ หรือแนวทางตัวเลขยังสิเป็นตัวเก่าตัวเดิม เพิ่นเน้นตัวใด ครับ เฮามาเบิ่งนำกันสำหรับตัวเลขแนวทางหวยซอง 50,000 ครับ นี่มาเบิ่งนำกันครับ FC นี่เป็นคลิปต่องวดครับ หวยซอง 50,000 ครับ 2 พฤษภาคมเป็นคลิปต่องวดนะครับ วิ่งบนล่าง 0 กับ 1 แล้วก็แนวทางมี 03 04 31 14 นี่เป็นคลิปต่องวดนะครับ แล้วมื้อนี้นะครับ เช้าวันหวยออกครับ วันที่ 2 เฮามาเบิ่งกัน ว่าเพิ่นสิเน้นย้ำให้เป็นตัวใด เดี๋ยวผมสิเอาสคริปต์นะครับ เปรียบเทียบให้กัน ให้เบิ่งนะครับ ให้ FC เบิ่งนะครับ เปรียบเทียบกันให้เบิ่ง เรารอเบิ่งนำกันนะครับ เนี่ยครับ ด้านซ้ายมือเป็นคลิปต่องวดนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ ซ้ายมือนี่ครับเป็นคลิปต่องวด เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ FC ใหม่ครับ นี่ครับ นี่เป็นคลิปต่องวดครับ แนวทางของเพิ่นเช้าวันหวยออกครับ เพิ่นเด่นไปตัวใดพี่น้องเด่นเลยครับ ถือว่ายังเป็นตัวเก่าตัวเดิมครับ เน้นย้ำไปที่ 03 04 นะครับ เน้นย้ำไปที่ 03 04 และก็ตัวกัน 07 นะครับ FC นี่คือซอง 50,000 ครับ หวยซอง 50,000 เช้าวันหวยออกนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าตัวเดิมครับ FC ครับ เป็นตัวเก่าตัวเดิมครับ 03 04 ครับ เด่นเลยนะครับ 03 04 แต่ว่าชุดคลิปต่องวดจะมี 31 มี 14 นะครับ FC มักคลิปต่องวดก็สามารถจัดได้วิ่งบนล่าง 0 กับ 1 แล้วก็คลิปเช้าวันหวยออกครับ มีสคริปต์เช้าวันหวยออกครับ มี 07 เข้ามานั่นเป็นตัวกันนะครับ ย้ำแนวทางนะครับ เอาครับ FC ทุกท่านนะครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกันเด้อครับ ด่วนๆ กันเลยครับ เช้าวันหวยออกครับ มื้อนี้วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ 2566 ครับ หวยซอง 50,000 นะครับ มีสองสคริปต์ให้เบิ่งครับ เบิ่งให้ดี สคริปต์แรก ด้านซ้ายมือของ FC ครับ สิเป็นสคริปต์ต่องวดนะครับ มี 03 04 31 14 แล้วเช้าวันหวยออกครับ ถือว่าเป็นชุดเน้นเลย ก็เป็นตัวเก่าตัวเดิมครับ FC เพิ่นเด่นไปที่ 03 04 ตัวกัน 07 ครับ แนวทางครับเป็นบนล่างเด้อครับ ย้ำแนวทางให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ให้เข้าใจแนวทางเป็นบนล่างนะครับ ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้า 71 เด้อครับ หวยซอง 50,000 นะครับ ตรงๆ กันเลย ทางช่องเฮานะครับ ปล่อยคลิปเช้าวันหวยออกครับ 16 เมษาครับ ที่ผ่านมานะครับ หวยซอง 50,000 มาแบบด่วนๆ นะครับ เอามื้อนี้กะ แต่ว่าคลิปต่องวดเพิ่นปล่อยมาให้แต่โดนแล้วนะครับ FC เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เอาครับ เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเขียนให้สคริปต์ให้ FC ได้เบิ่งกัน บล นะครับ บนล่างเด้อครับ FC เป็นบนล่างนะครับ แนวทางเป็นบนล่าง หวยซอง 50,000 เช้าวันหวยออกครับ เอาครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้ครับ FC ทุกท่านนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับ เช้าวันหวยออกเด่นไปที่ 03 04 ตัวกันนั่นก็คือ 07 แนวทางเป็นบนล่างนะครับ ถือว่าเป็นบนล่างกันเลย อารมณ์นะครับ FC มักชอบครับ แคปหน้าจอไว้ นี่เป็นสคริปต์ต่องวดด้านซ้ายมือครับ สคริปต์ต่องวดด้านซ้ายมือสิมีอยู่สี่คู่นะครับ ก็มี 03 04 31 14 นะครับ แล้วก็คลิปสรุปมื้อนี้โค้งสุดท้ายท้ายสุดก็คือ 03 04 ครับ คือตัวเด่นเลย ตัวกันคือ 07 ก็สิถือว่าศูนย์ยังมาแฮงอยู่นะครับ FC ถือว่าศูนย์ยังมาแฮงกันอยู่ เอาครับ มักชอบแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน สำหรับตัวเลขแนวทางครับ หวยซอง 50,000 อ้าว ลมนะครับ FC ลม ลม ลมนะครับ ครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี แคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้ มักชอบกะจัด ขัดใจกะผ่านครับ ทางช่องเฮาเสนอเป็นแนวทางครับ เจ้าของตัวเลขเพิ่นให้มาก็เป็นแนวทางครับ ฝากตอนกัน พิจารณาเบิ่งนะครับ มักชอบกะจั่งจัด ขัดใจก็ผ่านนะครับ ครับ หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับ หวยซอง 50,000 เช้าวันหวยออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ FC มักชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับ สำหรับแนวทางตัวเลขแต่ละสำนักนะครับ ก็เข้าแน่หลุดแน่เป็นธรรมดาเด้อครับ เป็นแนวทางครับ เฮาเบิ่งให้เป็นแนวทางนะครับ ทางช่องเฮาก็อยากให้ FC ครับ มีโชคมีลาภกันทุกทุกท่านนะครับ เพื่อพยายามหาเสาะหาสำนักใหม่ๆ หรือว่าสำนักที่คิดว่าเจ๋งนะครับ มาฝากตอน FC พยายามเสาะหาอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ บ่ว่าสิเป็นสำนักต่างๆ ก็ปล่อยเป็นโค้งสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มักชอบก็ติดตาม บ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านนะครับ แต่ละสำนักมักสำนักใดเฮาก็มักติดตามได้นะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งที่คอยเป็นกำลังแรงใจครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านอยู่เด้อครับ คอมเมนต์ก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบครับ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับ เพราะว่าเวลากะของแอดกะฉุกละหุกนะครับ FC ช่วงใกล้ๆหวยออกนะครับ ฉุกละหุก เพราะว่าอยากติดตามสำนักต่างๆนะครับ โทรนะครับ เซียนต่างๆก็โทรมาหลายนะครับ FC แต่ว่าบางเทื่อบางทีเฮาก็ต้องรอเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นซะก่อนนะครับ จั่งเอามาฝากตอนกัน เพื่อความชัดเจนนะครับ เบิ่งตัวเลขแนวทางเบิ่งนะครับ ซะก่อนสักสองสามงวดนะครับ ว่าแนวทางของเพิ่นเดินดีบ่ เฮาก็จั่งเอามาลงนะครับ นี่คือการทำงานของแอดนะครับ เฮาต้องเบิ่งแนวทางเพิ่นซะก่อน บ่แม่นว่าเพิ่นส่งมาให้เฮาก็สิเอามาลงโลด บ่แม่นนะครับ เอา แจ้งให้ FC ได้ทราบกัน เอาครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเลขแนวทางครับ หวยซอง 50,000 เช้าวันหวยออก หวังว่า FC คือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ให้ FC ทั้งช่องครับ สุขๆ มันๆ ร่ำรวยสู่คู่สู่คน ช่วงบ่ายๆ ให้ได้รับเงินก้อนโตทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ